มาข้างหลังมีการต่อสู้กันของหมา บ้านเราเองลักกี้แล้วก็แฮปปี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมา review ชีส
อุ๊ย
เที่ยว
นี่ครับ
ชีสอะไรทำไมมันเป็นกลมๆ
มันจะเป็นชีส มันก็จะมีสีม่วงกับสีแดงครับ
สีม่วงกับสีแดงไหนขอดูหน่อยครับ
นี่ครับ
คืออันเนี้ยเราไปดูในคลิปเราเห็นในคลิปสั้นคลิป short คลิป reel ใช่ไหมอัยย์อาโป
ใช่
นี่ครับ
คนเขา
ครับ
ต่อกันเล
อุ้ยต่อกันด้วยคนเขากินกันแบบว่าเหมือนแบบอุ้ยอร่อยมากเลย
ย
มีแต่คนบอกว่าอะไร ไอ้เจ้าก้อนสีแดงนี่แบบ เป็นไงไอ
อืมอร่อยมากเลยครับ
อ่าเขาบอกว่ามันอร่อยมากแล้วเขาก็กินกับอะไรบ้างลูก
ผมมาไหม
กินกับ
ผลไม้ใช่ไหมครับอาโป
ผลไม้
อ่า แล้วมีอะไรอีก
แล้วก็มี ขนมปังกรอบครับแบบนี้
อ่า แล้วบางคนก็
เอง
ราดน้ำผึ้งลงไปใช่ไหม
ใช่ครับ นี่มีน้ำผึ้ง
เราก็เลยจะมาดูว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วอร่อยไหม สีแดงในมือไอเนี่ยนะ เขาเขียนว่าเป็นอะไรนะ processed cheese mini baby bell cheese อ่า ส่วนสีม่วง สีม่วง สีม่วง สีม่วงอยู่ในมือใคร สีม่วงอยู่ในมืออาโป อันนี้เขาเขียนว่าเป็น mini Babybel cheese เหมือนกันแต่เป็น tasty cheddar เป็น cheddar cheese อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลอง
ชิมกันเลย
กิน
โอเค ลองที่สีแดงก่อนนะโป ลองสีแดงก่อนครับ
เนี่ย
อ่า
ลองสีแดงครับ แกะเลย
แกะไม่เป็น แกะเป็นรอยเล่น
มันมีตรง มีรอยตรงไหนให้แกะไหม สีแดงก่อนนะครับ
ตอนแกะมันก็จะเป็นแบบนี้ด้านในอีกนะครับ
อ๋อ ไหนขอดูหน่อยครับ
นี่ครับ
โอ้
นี่
อ่ะ แกะให้น้องด้วย น้องแกะได้ไหมครับ
อ่ะเอาไว้ข้างๆครับ
แกะได้
ได้เหรอใช้แรงมาก เอามาข้างหลังมีการต่อสู้กันของหมา บ้านเราเองลักกี้แล้วก็แฮปปี้นะครับกำลังฟาดฟันกันว่าฉันจะได้กินชีส ฉันจะได้กินชีส แต่จริง ๆ แล้วพวกแกสองตัวน่ะ ไม่มีใครได้กินหรอก ดูดูดู ไอหันไปดู สู้กันใหญ่เลย
แกะกันเลย
อโปดู
มันจะมีรอย
ข้างหลังอโป
มีรอยอย่างนี้ครับ
แกะเลย
อ่า
แกะออก
ครับ
แกะเลยอโปไม่รอแล้วครับ
มา
ไหนไหนแกะยังไงพี่ไอขอดูหน่อยครับ
โอเคแล้วก็วางไว้ครับ นี่ครับมันจะมีพลาสติกครับ
อืม
ให้เราดึงลอกไป
อ่าแล้วลอกครึ่งหนึ่งขึ้นมา
นี่ครับ
ดึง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 ทำได้ไหมอโปทำได้ไหม
ทำได้ครับทำได้ทำได้
อุ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วพี่ไอมาแล้ว ว้าวของพี่ไอเสร็จแล้วไหนของโปเป็นยังไงขอดูหน่อย
น่ากิน
น่ากินมากอ่ะไหนเราลองแง้มๆชีสล้วนก่อนหนึ่งสองสาม
อืมกลิ่นหอม
หอมไหมอ่ะ เหมือนชีสทั่วไปเปล่า เป็นไง
เฮ้ยมันหอมไหน
รสชาติ
มันเค็มอะครับ
มัน
งั้นก็ยังกินกับผลไม้ดูสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองกัดคำนึงก่อนอโปว่ารสชาติเป็นยังไงเขาบอกอร่อยมากนะ
เค็มมากครับ
แต่แม่ไม่รู้
รสชาติเหมือนชีสธรรมดา
เหมือนชีสธรรมดาเลยที่เรากินเลยเหรอ
อือฮึ
ว้าว เอ๊ะทำไมทุกคนเขาที่เป็นผู้ใหญ่เขาบอกว่ามันอร่อยมากๆเลย
แต่อาปูยังไม่ได้กินเลยนะ
เพราะเขากินผลไม้ไปด้วยหรือเปล่าล่ะครับ
อ่านั้นลองกัดคำหนึ่งแล้วตามด้วยผลไม้ หรือบีแล้ววางบนผลไม้มีสตรอเบอรี่กับส้มเราเตรียมมาให้เป็นผลไม้รสเปรี้ยว อ่าแล้วผลไม้ตามปึ๊บ คำโตเลยเหรออืมเป็นไง
อืม
หืม
อร่อยขึ้นไหม
มีแต่รสสตรอเบอรี่
<laughs> อร่อยไหม
สองรส
ของโปมีสองรส รสชีสและรสส้ม
กิน อันนี้น่ากินด้วยกันนะครับ มันมันกลายเป็นรสชาติสตรอเบอรี่อย่างเดียวครับรสชีสหายไปเลยมีแต่รสสตรอเบอรี่
หรอแล้วแต่ของอโปมีใช่ไหม มีรสชีสไหม รู้สึกอร่อยไหมอ่ะต่อไปเรามาลองบีบน้ำผึ้งลงไป ยังไม่ได้ลองบีบน้ำผึ้งเลยโปไอบีบน้ำผึ้งให้น้องหน่อยครับ
อืม
ตรงปลายน
โอเคิครับ
ดๆ
นี่ครับน้ำผึ้ง
ตอนนี้นะครับมีคนอยากจะมาแย่ง
ลักกี้
เด็กๆส่วนลักกี้มาใกล้ชิดมากครับ
ลักกี้มานอนข้างหลังครับ นี่ครับน้ำผึ้ง
เอาเลยครับ เอาละบีบลงไป <laughs> บีบได้ไหม
บีบ
ออกแรงหน่อยลูกเอ้ย
อ่ะอโปมา
อ่ะให้น้องด้วยบีบให้น้อง บีบให้น้อง
น่าจะรสชาติเหมือนน้ำผึ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวแฮปปี้ แฮปปี้ออกไป
อ่ะ
<laughs> หนึ่งสองสามจุ๊บ
กินครับ
มันน้ำผึ้งอ่ะ
เป็นไง ไม่คือ ไม่ชอบ
มันมันน้ำ
มันกินกับอะไรมันก็เป็นรสชาติของอันนะครับ
อ๋อ หมายความว่ารสชีสมันอ่อนกว่ารสของน้ำผึ้ง
กินกับน้ำผึ้ง
ใช่แต่
อือฮึ
แต่พอน้ำผึ้งมันรสชาติมันหายไป
ใช่ครับ
อืม
ก็กลายเป็นรสชาติชีสเลย
ก็โอเค
อ๋อ อ่าฮะ อ่ะ ลองทานขนมปังกรอบ ง่ำ
อืมอืมอร่อย
หยิบมาโปหยิบมา คำหนึ่งกับขนมปังกรอบ
อืม
เก่งมากลูก นั่นแหละ ทำแบบโปนั่นแหละ อ่ะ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 จะล่วง จะล่วง จะล่วง อ่ะ เอาวางไป เอาเข้าปากพร้อมกันไปเลย
อืม
วัน เดือน ปี
โอเค
อืม เป็นไง
อืม
มันชีสกับขนมปัง
ขอกินด้วยได้ไหมอ่ะ เหมือน
นี่ครับ
วางไว้ก่อน
อ่ะ เอาเลยพี่ไอ ดูพี่ไอกับอาโป แง้ม เดี๋ยวแฮปปี้
ไปคือ
แฮปปี้
อร่อยมาก
อร่อยใช่ไหม มันเหมือนชีสที่เรากินประจำไหม ชีสแผ่นชีส
เหมือนครับ
สรุปคือที่เขาบอกอร่อยกันก็คือมันก็คือ
แฮปปี้มาครับแฮปปี้
คือมันเหมือนเค็มกว่าครับ
ไม่เอาไม่จับหมาไม่จับหมาลูก ไม่เอาอย่าไปจับตอนหมาหมาไม่เอาไม่เอา
แฮปปี้ครับ
ลงไปเลยเดี๋ยวเรา
แฮปปี้ครับ
รสรสชาติคือมันเค็มครับอันนี้
เอาหมาลงก่อน มันเค็มอ่ะเดี๋ยวเราเอาเจ้าหมาลงก่อน
นี่ก็คือเจ้าแฮปปี้ที่บ้านน้องนะคะ
สรุปอร่อยเหมือนกันไหม เหมือน
เหมือนเหมือนแต่
อร่อยครับ
เหมือนเดิมเด๊ะ เหมือนชีสเด๊ะ
ใช่ครับ
<laughs> สรุปคือชีส <laughs> เอาละต่อไปตาสีม่วงมั่ง
อืม คืออันสีแดงครับแกะออกมาแล้วจะมีซองสีแดงข้างใน
อืม
ส่วนอันสีม่วงผมก็คิดว่าน่าจะมีสีม่วงแต่มันก็เป็นสีแดงเหมือนกันครับ
อืม อ่ะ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  เอาเลยครับ
โอ้ แกะยากมากครับ
คือชีสเนี่ยมันดีอย่างนึงมีแคลเซียมสูง เพราะมันทำมาจากนมอ่า
ใช่ครับมันมีนม
ถ้าเด็กๆคนไหนกินได้ก็ดี จะได้ตัวทำไม ชู
สูงสูง
วิตามินซีสูงสูง
ไม่ใช่แล้ว
<laughs>
<laughs> อ่ะ อ่ะ ไอ ไอ อ่า
อืมแกะแล้วครับ
อ่ะโปครับเถิบเข้าใกล้พี่ไอหน่อยครับ ตอนนี้หลุดกล้องครับลูก
สีสีเหมือนกันนะครับสีของสีม่วงก็คล้ายๆกับสีของสีแดงครับ
ครับผม
อืม ดึงออกมาเลยครับ
และ
ดึงเลย มาดูกันครับด้านในจะเป็นยังไง
อ่าเรามาดูกันเลย
อันนี้อันนี้
เรามาดูกันเลย
มันมีชีสติดอยู่ตรงนี้งั้นผมมาวางไว้ตรงนี้ก่อนครับเพื่อจะได้กิน
ได้ครับ
นี่ครับ สีคล้ายๆกันกับอันสีแดงครับ มาลองชิม กันดูเลยว่าจะต่างกันไหม ชิมเลย อันนี้ มีความเค็มน้อยกว่าครับ
เค็มน้อยกว่า
ใช่ครับ
ยี่สิบคะแนน
ชอบชอบตบมือตบมือ
โอ้ กรอบๆ
ชอบมากชอบมาก อืมตบมือ
อืมอร่อย
โอเคสำหรับ
อร่อย
ตอนชิ้นสองที
คลิปคลิปนี้เราก็ลองให้รู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะเพราะว่ามันเป็นชีสชนิดเดียวที่เรายังไม่เคยลองชิม อ่าบลูชีสอะไรไอเคยชิมหมดแล้วแหละชีสมีลาชีสอะไรเนี่ยที่กินได้เนี่ยลองหมดแล้ว อันนี้เรายังไม่ได้ลองสรุปก็คือ ก็อร่อยรสชีสนั่นแหละใช่ไหมครับ
สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดติดตามช่อง อัยย์อาโป สตอรี่ กดไลค์ กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งสวัสดีครับ
ลักกี้ ครับวิวี
บ๊ายบาย ชีสอร่อยกินต่อ
ส้มมาใหญ่กินส้มต่อ
อืม
เนี่ย